รองแม่ทัพประชุมเตรียมจัดคิกออฟป้องกันไฟป่าภาคเหนือ ภาพรวมคุณภาพอากาศในสัปดาห์นี้อยู่ในระดับดีถึงดีมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้า
ซึ่งวันนี้นะครับเราสองคนอยู่ที่คูเมืองเชียงใหม่ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของภาคเหนือครับและวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการทำงานของเจ้าหน้าที่ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันในเขตพื้นที่ภาคเหนือจะมีอะไรบ้างไปติดตามรับชมเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามสภาพอากาศโดยเฉลี่ยในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ภาคเหนือทางตอนบนมีอากาศเย็นถึงหนาว สำหรับบริเวณเทือกเขาและยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางในบางพื้นที่ สำหรับการตรวจวัดคุณภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉลี่ยตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่าค่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ค่า พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ สามสิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และค่า เอ คิว ไอ อยู่ที่ ยี่สิบห้า คุณภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในระดับดีมาก ส่วนจุดความร้อนสะสมในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาพบ สามร้อยเจ็ดสิบหก จุด อยู่ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ยี่สิบเอ็ด จุด เขตสปก ห้าสิบแปด จุด พื้นที่ป่าสงวน แปดสิบเจ็ด จุด พื้นที่ริมทาง สอง จุด พื้นที่การเกษตร หนึ่งร้อยแปดสิบ จุด พื้นที่ชุมชนและอื่นๆ ยี่สิบแปด จุด โดยพบมากในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์มากถึง สี่สิบสอง จุด และจังหวัดเพชรบูรณ์ สามสิบแปด จุด และหากดูจากกราฟจะเห็นได้ว่าจุดความร้อนจะเกิดขึ้นมากที่สุดในพื้นที่การเกษตรเกือบทุกจังหวัด สำหรับการปฏิบัติงานที่สำคัญในสัปดาห์ที่ผ่านมา พลตรีถนัดพลโกศัยเสวี รองแม่ทัพภาคที่สาม ในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้า ได้เป็นประธานในการประชุมร่วมกับตัวแทนส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง เพื่อเตรียมการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า พื้นที่ภาคเหนือ และประชุมประจำวันกับฝ่ายเสนาธิการ อีกทั้งได้เดินทางไปติดตามความคืบหน้าโครงการสำนักงานจิตอาสาและหอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดเชียงใหม่ ชุดขับเคลื่อนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ด ดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำเพื่อสร้างป่าเปียกในพื้นที่รับผิดชอบ ตามมาตรการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และทำการลาดตระเวนป้องกันไฟป่าหมอกควันในพื้นที่รับผิดชอบ การประชุมวางแผนเพื่อเตรียมแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันจำนวน ห้า ครั้ง การสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนป่าจำนวน สอง ครั้ง การลาดตระเวนเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน หก ครั้ง การประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้เพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน สิบเจ็ด ครั้ง และการสร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน หนึ่ง ครั้ง
คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละออง
ได้ที่แฟนเพจด้านล่างนี้ กดถูกใจเท่ากับให้กำลังใจ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ